เดี๋ยววันไหน ข้าราชการ นะเดี๋ยวพอหมดก็หาลายแล้วก็
เดี๋ยว
ขาว
คนในบ้านบอกว่าเดี๋ยวกลับไปพี่จะพาไปดูนะ
มันหายกันก่อน
ใกล้จะเปิดนะ
นะไม่รู้หาทำความ เราก็
ถ้ามันอยู่ตัวตอนนี้มันใหม่ๆ วางไปเดินเดิน
แต่ต้นไม้
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
แต่ถ้า
โอกาสนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ ขาขึ้น ในน้ำตกทีลอซูนะครับก็ผ่านศาลพระวอ ครับ ก่อนในช่วงนี้จะเป็นการศึกษาพันไม้นะครับ พันไม้ที่ปกคลุมบนภูเขาข้างหน้านั้นก็จะเป็น ป่าเชิงเบญจพรรณแล้วก็ป่าดิบแล้งนะครับ ป่าเบญจพรรณนั้นจะสังเกตง่ายๆนะครับ ต้นไม้จะขึ้นโปร่งแล้วก็ด้านล่างนั้นก็จะเตียนนะครับเตียน ก็มีหญ้าปกคลุม ไม่รกทึบไม่รกทึบนะครับ ครับก็ตรงนี้ก็จะมี บนกับไม้สักอยู่ด้วยนะ ไม้สัก ส่วนป่าแล้งป่าแล้งนะครับ ก็ข้างบนจะเป็น ไม้ที่ ใบเล็ก ใบเล็ก
บัตรดีไม่ได้ เราไม่เก็บ
แล้วก็เตียนพอๆต้นไม้เตียนนะครับ ไม่ หนาทริป ข้างล่างก็เตียน และเนื่องจากความแล้งก็จะมีหญ้าเพก ขึ้นหรือไผ่เพกขึ้น ครับบางที่ก็จะเป็น ป่าดิบนะครับป่าดงดิบ ป่าดิบนั้นก็จะทึมทึบ ด้านล่างทึบนะครับใบไม้ร่วงหล่นมาก็จะทบทับถมกัน ด้านบนก็จะทึบมีเถาวัลย์เกี่ยว พันไปทั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของป่าดงดิบ แถบนี้ก็จะไม่ใช่นะครับถ้าเป็นก็สามารถเดินทะลุภูโป่งไปได้ไม่มีต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยหนาก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ลักษณะของป่าดิบ
เออ เออป่ามันอะ
ครับมองเห็นเมืองเบื้องล่างนะครับ เมืองแม่สอด
มองเป็นภูเขา
อันนี้ตัวเมืองนะครับ ตรงไปทางนู้นจะเป็นอำเภอพระพระอำเภออุ้มผางตอนนี้เข้าสู่เมืองของแม่สอดนะครับ แม่สอดที่เป็นอำเภอที่ใหญ่มากนะครับ เนื่องจากเป็นจุดศูนย์รวมของการพักพักก่อนจะข้ามไปพม่านะ ที่พักแล้วก็สินค้าจะมีมากในแถบนี้ ครับก็มีห้างใหญ่ๆของอำเภอแม่สอดนะครับ เช่นห้างแมคโคร โรบินสัน อยู่ใกล้ๆกัน ครับตรงตัวแม่สอดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นโกดังนะครับเพื่อจะนำสินค้าข้ามไปทางฝั่งพม่า สินค้ายุทธภัณฑ์หรือยุทธปัจจัยที่ อยู่ในการควบคุมคือต้องมี license นะครับ license การนำสินค้าเข้าสินค้าออก ไทยพม่า
ไปนิดนึงได้พี่พอไปหายใจไม่ได้
น้ำตาลน้ำมันพืชปลากระป๋อง พวกวัสดุก่อสร้าง ซึ่งจะต้องนำ สินค้าที่ส่งมาจากกรุงเทพก็จะต้องมาพักอยู่จุดนี้ พ่อค้าชาวพม่าก็จะต้องมีใบอนุญาต นำเข้า และใบอนุญาตส่งออกจากไทยนะครับ ครับก็มีศูนย์รถยนต์นะครับศูนย์บริการก็มี ศูนย์โตโยต้าศูนย์อีซูซุมิตซูบิชินะครับ เป็นศูนย์ ของการ โชว์รูม รถนะครับแล้วก็บริการ เรื่องอะไหล่ เมื่อครู่สักครู่นั้นเห็น ห้างอยู่สองห้างตอนนี้ก็เจออีกห้างหนึ่งครับเทสโก้โลตัส ก็รู้จะเป็นห้างใหญ่ๆนะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจทางด้านนี้มันเป็นเศรษฐกิจที่เชื่อมสองฝั่งประเทศ สินค้าแถบนี้ก็ประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับ มีศูนย์กระจายสินค้า อีกอันหนึ่งก็คือ เมกาโฮม แล้วก็โฮมนี่ก็ถ้าเทียบทางบางนา ก็จะมีเมกะนะครับ ที่นี่ก็จะมีท่าอากาศยานด้วย คือคือมีสนามบิน ครับท่าอากาศยานนะครับ มองไม่ค่อยทันละ กับจุดที่จะทำบัตรผ่านแดนนะครับ ข้างหน้าเป็นด่านนะครับ เป็นเป็นซุ้ม ต้องขอยุติตอนนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ